สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ผมพามาเบิ่งผัก ผักที่เฮาปลูกอยู่หม่องเฮ็ดงานครับผมนี่ เอิ้นว่าผักสลัดคอสพี่น้อง ลมก็แฮงๆ พี่น้อง อากาศเย็นครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลย นี่ครับพี่น้อง ปลูกอยู่หม่องเฮ็ดงาน ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงแล้วครับพี่น้องผมนี่ ต้นนี้งามๆ พี่น้อง ผักสลัดคอสพี่น้อง นี่กำลังเขียวลืมๆ เลย กำลังปลูกได้ 2 อาทิตย์พี่น้อง นี่ครับ ใบไม้มันก็ปลิวมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง อันนี้ผักกวางตุ้งเฮาโละแล้วพี่น้อง โละแล้ว ต้นมะเขือเฮาก็มี หนานก็เฮ็ดน้อยๆ ครับ หนานเฮ็ดบ่ใหญ่เนาะ นี่ครับหม่องเฮ็ดงานผมครับพี่น้อง นี่ครับหม่องเฮ็ดงานครับ พาพี่น้องย่างไปพู้น ย่างหาเลาะเบิ่งโชว์รูมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดพี่น้อง 2.2 พี่น้อง 2.2 ตัวใหม่ล่าสุด โฆษณาในโทรทัศน์นั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งเอาโลด นี่ อันนี้ทดลองขับพี่น้อง เอาใหม่ทดลองขับ นี่พี่น้อง หม่องเฮ็ดงานครับ นี่ครับพี่น้องผม 2.2 ตัวยกสูงก็อยู่ทางไหน อยู่ทางพู้นพี่น้อง บ่ได้ย่างไปทางพู้นเนาะ นี่ครับ พี่น้อง ผมเห็นผึ้งอยู่นี่พี่น้อง เห็นผึ้งอยู่ข้างในนี่แหละครับพี่น้อง เห็นผึ้งอยู่ข้างในนี่ ผมเอาไปแล้วเทื่อนึงพี่น้อง ผมปาดไปแล้วเทื่อนึง ผมปาดไปแล้ว บัดนี้มันก็บ่ทันไปอีกเด้พี่น้อง มันก็อยู่หม่องเก่า มันอยู่มา 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง 2 อาทิตย์มันบ่เฮ็ดฮังแหมพี่น้อง มันอยู่เฉยแหม มันบ่เฮ็ดฮังแหม มันบ่เฮ็ดฮัง ผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องลองคอมเมนต์มาบอกแหน่ ผู้อันเซียนทั้งหลายเนาะ อันผมมือสมัครเล่นเนาะพี่น้อง พี่น้องก็บอกแหน่ว่าเป็นหยังอันผึ้งมันบ่หนี มันบ่แม่นมิมเด้ผึ้งพี่น้อง ผมปาดเอาแล้วเทื่อนึงเนาะ บัดนี้มันบ่หนี แล้วมันก็บ่เฮ็ดฮังเด้พี่น้อง มันเกาะอยู่จั่งซั้นล่ะ ผมไปจ่อเบิ่งล่ะ อาทิตย์แรกผมไปเบิ่งมันก็บ่มี มื้อนี้วันอาทิตย์ ผมไปเบิ่งอีกมันก็บ่หนีอีกพี่น้อง อยู่ข้างในนี่แหละพี่น้อง อยู่ข้างโชว์รูมเฮานี่แหละพี่น้องนี่ โชว์รูมเฮาอยู่นี่ นี่มันอยู่ข้างในนี่พี่น้อง อยู่ข้างในนี่ ข้างติดโชว์รูมมันสิเป็นป่าพี่น้อง นี่ ทางลงไปนี่ สั้นๆ เลยพี่น้อง ลงไปนี่ ประมาณจัก 50 เมตรเนี่ยพี่น้อง อยู่หม่องนั้น อยู่หม่องนั้นล่ะ เหลียวไปบ่เห็นดอกพี่น้อง ซูมไปก็บ่เห็น เพราะว่าตาเปล่าก็เหลียวบ่เห็น ก็ต้องลงไปครับ ลงไปข้างล่างพุ้นพี่น้อง เป็นข้างล่างเด้นี่ เฮาอยู่ข้างเทิงเด้นี่ ลงไปข้างล่างพุ้น ย่างเลาะไปพุ้น ประมาณ 50 เมตรนี่พี่น้อง ก็พ้อแล้ว อยู่บ่สูงปานใดเด้พี่น้อง ต่ำๆ ผมเอาบันไดขึ้น ปาดเอาบันไดที่ บันไดไอ้สเตนเลสธรรมดาเฮานี่ขึ้น บ่สูงปานใด <coughs> เนี่ยครับพี่น้อง ป่าบ่ใหญ่ดอก ประมาณจัก ป่านี่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าไร่พี่น้อง 15 ไร่นี่ล่ะ ป่านี่ บ่ใหญ่ปานใด แต่ผึ้งมิ้มนี่อยู่หลายพี่น้องผม นี่ครับ ผึ้งมิ้มอยู่หลายขนาดเลยอยู่นี่ กระรอกก็หลายพี่น้อง กระรอกก็หลาย โอ้ ไอฝุ่นเข้าคอ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนั้นผมก็เอามิ้มอยู่นี่พี่น้อง ต้นมะขาม ต้นมะขามนี่ เอามิ้มอยู่นี่ น้ำไหลอยู่มื้อนั้น โอ้ เบิ่งป่าแม่พี่น้อง ตะเว็นก็ค่อยลงแล้วพี่น้อง 4 โมงกว่าแล้วนี่ ใกล้ 5 โมงแล้วพี่น้อง เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อน บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อพี่น้องผม โดนคักโดนแน่ล่ะ พอให้ลงสม่ำเสมอ บ่ได้ลงจักเทื่อเนาะ โดนๆ ลงเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากเห็นนำ ก็เอาจัก 5 นาที 10 นาทีนี่แหละ บ่โดนปานใดดอกคลิปผม เอาจัก 5-6 นาทีนี่แหละพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง 5-6 นาทีส่ำนี้พี่น้องก็จักสิได้เบิ่งให้บ่บุ <laughs> มันบ่มีคนเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงเนาะ เฮาบ่ได้ลงคลิป มันก็เลยบ่มีคนเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังดอก ก็ลงๆ ไปซั่นละ ให้ช่องเฮามีคลิปลงแน่เนาะ ดีกว่าช่องเฮาบ่มีคลิปลง อากาศก็เย็นแล้วพี่น้องเบิ่ง พุ้น เขาแล่นบ่าวหลายๆ พี่น้อง แต่เหลียวบ่เห็นดอกมั้ง ปลายนี่พี่น้อง ปลายนิ้วผมนี่แหละ เหลียวบ่เห็นดอก อยู่ไกลโพดพี่น้อง โทรศัพท์ผมมันซูมบ่ได้พี่น้อง บ่เห็นดอกพี่น้อง บ่เห็นดอกครับ บ่เห็นดอกพี่น้องผม โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ลมเย็นวอยๆ ล่ะพี่น้องผม บรรยากาศบ้านเฮา จั่งใดก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ไว้ เพราะว่าคนบ้านเฮามันบ่เคยเจออากาศจั่งซี้ มันก็อาจสิเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพนำเด้อครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ